สวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วครับช่องอั้มคนใต้หาปลานะครับผม วันนี้ก็พามาออกมายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ ครับเพิ่งมาถึงครับมาจอดรถจ้ะ มาหมายเดิมครับนี่ วันนี้ก็มาสองกระบอกนะครับมาพี่บ่าว ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราชมผลงานพร้อมกันนะครับว่าจะมีตัวได้ชมได้ยิงไหมครับวันนี้ ครับเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนครับ
กูไม่มีล้านเลยวะ เนาะ
ฮะ
กูไม่มีล้านเลย
ใส่ใหญ่เฮอนินครับ น่าโดนนะครับตัวนี้ น่าโดนนะครับตัวนี้ โดนนะครับโดน มาแล้วครับเต็มเลขครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว อย่าคล่องนะ ไม่คล่องนะมา มานี่มา ไม่คล่องนะ มานี่มา มาเลยเจ้าเลย มานี่มั้ง มานี่มั้ง โอเคครับเดี๋ยวไปดูไซส์กันครับ มาเดี๋ยวนะครับแต้มแรก โอ้โห ใส่โลนะครับตัวนี้ โอ้โห ใส่โลอีกแล้ว โอ้ยติดนิดเดียวเลยครับตัวนี้ นี่เลยครับ ใส่ประมาณเกือบเกือบโลนะตัวนี้นี่ครับติดนิดเดียวเลยครับ ปลามอยู่และระยะไกลด้วยนะครับ มันต้องเผื่อระยะยิงยากนะครับ มาเลยครับแต้มแรกครับผม ไปครับเดี๋ยวไปยิงด้านในกันก่อนนะครับตรงนี้มันร้อนเกินนะครับ ครับตอนนี้ ทีนี้ก็ได้มาสองแต้มนะครับ นี่เลยครับ นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายข้างในนะครับผม ร้อนมากครับตรงนี้ เนี่ยพอเข้ามาถึงหมายข้างในแล้วครับผม เดี๋ยวไปรับชมผลงานพร้อมกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมครับข้างในนี้ หมายนี้มายิงบ่อยนะครับ เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกนี่มันร้อนเกินนะครับ ขอหาที่ร่มหลบก่อน โอเคครับเดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันเลยครับผม ครับใหญ่นะครับ ครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไม่โดนนะครับ ไม่โดน ปลายังอยู่นะ ปลายังอยู่ปลายังอยู่ แป๊บนึงครับแป๊บ อย่าไปก่อนหน้า ปลายังอยู่ครับปลายังอยู่ ใสสวยเลยครับตัวนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าไปก่อนนะ สัดแล้วสัดเลย ป้าบโดนนะครับ โดนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับทีแรกยิงไม่โดนนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ดูครับปลาดิ้นอยู่ครับ ไม่คล่องนะครับ ไม่คล่องบัวนะไปมา มาเถอะ ครับ อืมปลานิลครับไซส์สวยนะครับตัวนี้ ไซส์ประมาณหกเจ็ดขีดเลยครับตัวนี้ นี่เลยครับ ไซส์ประมาณครึ่งกิโลได้ครับผม หมายแต้มนะครับ <laughs> โดนนะครับ นินกำลังขึ้นจิบน้ำเลยนะเอา โดนนะครับโดนคิดว่าไม่โดน โดนนะครับ คล่องไหมวะ เอ้ย มานี่สิ หมายแต้มนะครับ ไอ้นินนะครับ โอ้ยหนักจัง นี่ หมายแต้มนะครับ นี่เลยครับไซส์ปลา ไซส์สวยๆเลยครับปลานี้ นี่ครับ ไซส์ประมาณครึ่งกิโลนะครับผม ไม่เต้นนะครับ ครับจะแบ่งหน้าปลาให้น้าเขาสักตัวครับผมนะครับนี่เอาปลาเดี๋ยวปลาไปทำข้าวครับสักตัว นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวแบ่งปลาให้น้าเขาไปทำข้าวสักตัวนะครับผมปลานิลนะครับ ใส่สวยครับตัวนี้
ขอบคุณมากครับ
ครับนะครับน้ามากผมครับ ครับแบ่งๆกันไปครับผม
ครับผม
มาได้กับข้าวผมนะ
ครับผม
ครับ นี่ครับไปลุยยิงปลากันต่อนะครับผม สัตว์เลยนะครับ น่าจะโดนไหม โดนไหม โดนไหมโดนนะครับโดน โดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยติดเลยครับชิบหายแล้ว มานี่เลยมาออกมา มาแล้วนะครับอีกแต้มนะครับ ไอ้นินอีกแล้วนะครับ มา ครับเดี๋ยวไปดูไส้ปลากันนะครับ หน่อยแต้มนะครับ ดูไส้ปลากันอุ้ย ได้ไหมวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวหลุดนะครับไม่ได้ โอ้ ไปอีก มานี่เลย มาเอ้ยเจ็ดแม่หลุดเร็วชิบหายแล้วหลุดพอดีนะครับ เกือบไม่ได้กินนะครับตัวนี้ นี่ มาแล้วครับ ไม่เต็มครับ โอ้เนื้อฉีกนะครับตัวนี้โดนข้างๆนะครับ ใส่ประมาณครึ่งกิโลครับผมตัวนี้อ้วนเลย โอเคครับ ไอ้ดุกครับไอ้ดุกไอ้ดุก ไอ้ดุกนะครับโดนไม่ดุก ไม่โดนนะครับ ปลาดุกครับปลาดุก อยู่น้ำลึกนะครับตัวนี้ ไม่โดนครับ อืมจะได้ เอาใหม่ครับ นี่ใหญ่ครับ นู่นเลย ซัดเลยครับโอ้โดนนะโดน อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ โดนนะครับอันนี้นะครับ ระยะไกลนะครับตัวนี้ ยิงพลิกท้องเลยครับตัวนี้ นู่นเลยครับ มาแล้วนะครับอีกแต้มนะครับ ไซส์น่าจะไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้โอ้ไซส์ใหญ่นะครับ มา อันนี้เลยมา ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้ยติดเหี้ยงเดียวด้วยนะครับตัวนี้ อย่าหลุดก่อนนะ อย่าหลุดก่อนนะนี่ไม่เต็มนะครับ ปลานิลนะครับ โอ้ไซส์เกือบเกือบกิโลเลยครับตัวนี้ นี่ครับไม่เต็มครับ ปลาล่องอยู่นู้นเลยนะครับนี่อยู่ไกลนะครับ นี่ครับโดนนะครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวไป ไปดูที่หมายเดิมนะครับหมายข้างบนครับผม ที่ข้างถนนที่ยิงทีแรกครับผม นี่ครับหมายนี้ก็ได้ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับผม นี่เลยครับ ไซส์จะสวยครับ โอ เคครับเดี๋ยวไปเจอที่หมายที่แรกนะครับผม ครับเดี๋ยวก็มาซ้ำตรงนี้อีกทีนะครับผม เมื่อกี้ก็ยิงอยู่ฝั่งในนู้นครับผมด้านใน ตอนนี้ก็มายิงที่เดิมครับ กระเป๋าไม่เอา ไปครับรับชมงานผมกันนะครับ นะครับเดี๋ยวจะสรุปผลงานปลารวมวันนี้นะครับผม ว่าจะได้สักกี่แต้มวันนี้ อืม นี่ผลงานปลารวมวันนี้ นี่เลยครับไซส์สวยๆนะครับวันนี้ พอดีให้น้าเข้าไปหนึ่งตัวด้วยครับผมเห็นน้ากำลังเก็บผักอยู่ครับ ก็ได้แบ่งๆกันให้น้าไปตัวครับผม โอเคครับขอจบคลิปนี้สักท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ